การมาครั้งนี้จริงๆแล้วธีมโดยรวมเนี่ยจริงๆแล้วคือเที่ยวใต้สุขใจ นะครับมาค้นพบโอกาสวัฒนธรรมสิ่งดีๆเพื่อที่จะ ศักยภาพของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ขึ้นมาเพื่อให้เศรษฐกิจหมุนเวียนดีขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีเงินในกระเป๋ามากขึ้น ผมเชื่อว่า3วันที่ผ่านมานี้ทุกท่านเห็นถึงศักยภาพ ว่า3จังหวัดภาคใต้สามารถ เป็นแหล่งดึงดูดการท่องเที่ยวชั้นนำของประเทศไทยแล้วเกิดพัฒนาทำให้ดีก็จะเป็นจุดหนึ่งที่สามารถเป็น จุดท่องเที่ยวของชาวโลกได้ด้วยเหมือนกันเห็นถึงศักยภาพของเบตงว่าแน่นอนครับเรื่องการท่องเที่ยวนี่ ผมว่าในอนาคตนี่โรงแรมไม่เพียงพอก็ปัญหาใหญ่ก็คือว่าถ้าเกิดมีโอกาสแล้วจะมีแหล่งเงินทุนเพียงพอหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของผมและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่ต้องไป make sure ว่าธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารอิสลามซึ่งปัจจุบันนี้ยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์ได้เต็มที่ นำเป็นแหล่งทุนที่ดีที่จะให้ นักลงทุนเข้ามาลงทุนในภูมิภาคนี้มากยิ่งขึ้นเพื่อเสริมศักยภาพของการท่องเที่ยวและก็เศรษฐกิจของในภูมิภาคนี้3ปีครึ่งที่เหลือรัฐบาลนี้ก็จะพิสูจน์ได้เห็นว่าความเสมอภาคความเท่าเทียมโอกาส ที่ประชาชนใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ พึงได้รับ ผลกระทบต่างๆที่เกิดมาในอดีตก็จะพยายามถูกแก้ไขเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะผลักดันให้3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปถึงศักยภาพไปถึงจุดที่เขาสามารถไปให้ถึงได้ อันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลนี้จะมุ่งมั่นการทำต่อไปครับขอบคุณครับ